อาจจะพาทุกคนไปหาของกิน นะคะ เหมือนฝนจะตกเลย ไปค่ะไปดูของกิน ว่ามีอะไรกินบ้าง ตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มแล้วนะคะ ปิด จะหมดแล้ว แรกๆว่าจะพักอยู่โรงแรมนี้นะคะ The Spring Hotel อาจจะย้ายมาพักตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่มี Wi-Fi ที่ห้องไอดาวน์โหลดอะไรไม่ได้เลยนะคะ ไปเมื่อคืนได้กิน คอหมูย่าง ไปดู อยากกินกุ้งไปดูกุ้งเนาะ วันนี้ไม่มีกุ้งทุกคน
ไม่ทำงานดีกว่า
ไม่มีกุ้งก็กินทุเรียนไหม วันนี้ไม่มีกุ้งเหรอ
มีพี่กำลังจะ อันนี้220นะ
มีปลานะคะ นานไหมตัวเอง นี่กุ้ง
สดๆเลยพี่
ตัวใหญ่ๆเลยจัมโบ้
กล้ามใหญ่
ปลาตัวเท่าไหร่คะ
ตัวละ100
ปลาตัวบักใหญ่ตัวละ100
นี่ตัวเล็กหน่อยผสมมาก็จะได้
อ๋อ ขายทุกวันไหมคะ
ทุกวันเนี่ย
ทุกวันใช่ไหมกุ้งก็ขายทุกวันเหรอ
ทุกวันนี่คือเราขายทุกวัน
อ๋อ
เราจะหยุดไปปลายเดือนนะพี่
อ๋อ
3 วันติดเลย3-4 วันประมาณนี้
ตัวละ100แบบใหญ่มากทุกคน แต่วันนี้เราอยากกินกุ้งนะคะ เราจะมาซื้อกุ้งกินเนาะ ทุเรียนก็มีนะคะ ตรงนี้แบบว่าของกินเยอะมากนะทุกคน สองฝั่งทางเลยนะคะ มีทุเรียนด้วยฝั่งโน้น แต่วันนี้ไอกินแค่กุ้งนะคะ เพราะว่าไอกินกล้วยแล้ว3 ลูก กล้วยปิ้งเนาะ แล้วก็กินหลายอย่าง แต่ว่าหิวตอน3 ทุ่มก็เลยลงมา ไฟมันแรงเนาะ กุ้งแบบสดๆเลยใช่ไหมคะ
สีมันสดอยู่แล้ว
เนาะ ตัวใหญ่ๆเลย เสร็จแล้วน่าอร่อยมาก ตัวใหญ่มากเลย ปลาตัวละ100ขอบคุณค่ะ นี่ ไป มาซื้อน้ำ ซื้อน้ำ1 ขวด เพราะมีขวดเล็กอยู่ 1 ขวดใหญ่ ไปกินข้าวกัน สอง 220 บาทนะ ไม่เป็นไร เอาเท่าที่ได้แล้วกันเนาะ ไฟก็ตามที่ได้ เป็นไฟแบบสลัวสลัวเนาะ มาค่ะ มากินกุ้งเผา กุ้งก้ามกราม กุ้งแม่น้ำด้วยกัน ลืมซื้อยาพารา ลืมว่าเจ้าของปวดหัว ปวดหัว ปวดหัวมาเนี่ย ตากแดด ขี่วินมาจากพุ้น บิ๊กซีพระราม 4 ประตูมันไม่ค่อยเก็บเสียงทุกคน พูดดังไม่ได้นะ กุ้งแบบเด้งสดนะคะ สมราคา อร่อยมาก เสียดายไฟไม่ได้อะ ได้มุมนี้ ไปทุกมุม ว้าว น้ำจิ้มได้มาก สอง สี่ ได้เจ็ดตัว คุ้มอยู่ ตัวละ 20 บาทไหม ตัวละ 30 เนาะ แต่น้ำจิ้มแบบเขาเด็ดอะทุกคน น้ำจิ้มแบบเขาเฮ็ดจังไดวะ เดี๋ยวรอราด เบิ่งหก จะเป็นแบบใดเด้อ เพราะว่าเอากล้องหลัง กล้องหน้าก็จะมัวนะคะ ตอนกลางคืน iPhone กล้องหน้ามัวมากรุ่นของอายนะ ดาวน์โหลดก็ช้าทุกคนเลย iPhone นอกจาก Wi-Fi เด้อ อินเทอร์เน็ตช้ามาก อยู่นี่นะสะออนอย่างเดียว ของกินมันหลาย ของกินเยอะมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไปอาศัยสตาร์บัค ซีคอนไลฟ์สด ตัวเท่าฝ่ามือ สมกับอยาก ไม่เคยกินกุ้งสดขนาดนี้ ทุเรียนก็เยอะมากเลยทุกคน บ่แพงพร้อม 300 400 เอ๊ะ เอ๊ะ กล้ามใหญ่มาก ตัวที่สี่ คุ้มทุกคน200ก็พอกิน มันใหญ่ มันอร่อย มันสด ไข่ ทุกคนไข่แบบฉ่ำมาก อร่อยสดหวานมัน สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย